ไม่ใช่เอาความสงสารมาแลกรับบริจาค ทุเรศ ไม่ถูกต้อง แล้วพอวันนี้ได้เงิน พอวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งไม่มีเงิน เดี๋ยวก็สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อรับบริจาคอีกไม่จบไม่สิ้น แล้วหนูบอกเลยนะเรื่องเนี้ยตายเพราะการกินเหล้าไวอย่างเฉียบพลัน หนูไม่เชื่อหนูมีพยานบุคคลแล้วคนนี้เป็นผู้ใหญ่ในวงการอินฟลูเอนเซอร์ด้วย แล้วเขามีหลักฐานในการที่น้องเนี่ยต้องมีเรื่องแน่ๆเขายังบอกเลยว่าออฟเล่าเรื่องนี้ให้พี่หน่อย มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการที่เป็นคนดูแลในเรื่องของคดีความของคุณแบงค์เนี่ย ติดต่อมาหาเรา ก่อนที่เราจะไลฟ์สดตอน 2 ทุ่ม ว่าคุณรู้ไหมว่าก่อนที่คุณแบงค์จะเสียชีวิตอะ เวลาเที่ยงคืน 28 นาทีคุณแบงค์ก่อนตายได้มีการโทรไปหาผู้ใหญ่ท่านนี้ อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าคุณแบงค์เนี่ย มีคดีติดตัวที่มีผู้ใหญ่ท่านเนี้ย ไปช่วยเรื่องคดีอะหลายคดีเขาเลยรู้จักนิสัยใจคอกับน้องแบงค์ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่รายการโหนกระแสออกมาให้สัมภาษณ์หรือคุณกันจอมพลังที่ออกมาออกสื่อว่าสงสารน้องสงสารน้องขออนุญาตนะคะ
อันนั้นมันเป็นแค่ด้านเดียว
ขออนุญาตนะคะทุกคนอาจจะสงสารน้องแบงค์นะ แต่น้องแบงค์เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินให้คุณยายของเขาทีหนึ่ง 2-3 หมื่นนะคะ
อืม
เขาจ่ายอาทิตย์หนึ่งให้ 200-300 ไม่เกิน500เต็มที่ก็500ทุกคนอาจจะติดภาพจากการขายพวงมาลัยของน้องแบงค์นะแต่ไปถามคนที่ให้พวงมาลัยมาขายเลยค่ะ น้องแบงค์ติดเงินค่าพวงมาลัยคนขายพวงมาลัยเท่าไหร่ น้องแบงค์มีรายได้จากการขายพวงมาลัยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2-3 พัน แล้วมีคนดูแลคุณยายอยู่ตลอดเวลาที่บ้านพักพิงนะคะ แล้วน้องแบงค์เป็นคนที่สมองเนี่ย มีความผิดปกติคือความจำสั้น
อ่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมเหมือนที่พี่แกบอกเลย แม่ผมมาเฉย พี่แกโทรมาบอกอ่ะ
พ่อแม่ของแบงค์แยกทางกัน
เออนี่แหละ
แต่พอแบงค์ตาย
อืม
แม่โผล่มา
เห็นไหมพี่เขาบอกว่าแม่
ฝากถามนิดนึงนะคุณกันจอมพลังอยากได้ข้อมูลลึกๆมาคุยกับหนูได้นะคะ
เออฝากไปบอกพี่กันหน่อย
ฝากบอกพี่กันนิดนึง
ลึกๆเลยอ่ะ
พ่อแม่แยกทางกัน แล้วแบงค์ออกมาหากินกับการขายพวงมาลัยด้วยความน่าสงสารแต่เอาพวงมาลัยเขามาขายยังติดค่าพวงมาลัยเขาอยู่เลย
กลัวพี่กันจะเป็นเหยื่อไม่ใช่หรอ
แล้ว น้องแบงค์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเงินเก็บอยู่ 800,000 เนี่ยพี่กันจอมพลังไลฟ์อยู่แต่หนูอยากไปบอกพี่กันว่าพี่กันอาจจะมองแค่ความสงสารว่าน้องโดนกระทำแต่ตัวน้องเองเป็นคนเดินเข้าไปอยู่ในคอนเทนต์ขยะกับกลุ่มสีเทาเอง
ใช่
เพื่อที่อยากจะดังและอยากจะได้เงิน
ใช่
น้องคิดอยู่แค่อย่างเดียวว่าถ้าดังอยู่ในกลุ่มทำคอนเทนต์ฉันจะมีชื่อเสียง แต่คุณยายได้รับเงินแค่อาทิตย์ละ200-300เต็มที่
แล้วคุณยายเขามีคน
500 ทั้งที่ไอคอนเทนต์เนี้ยจะให้เงินน้อง 3-4 หมื่น แล้วหลังจากเกิดเรื่องอีพวกนี้หายไปไหน คลิปวิดีโอโดนลบไปยังไง ไปอย่ามาว่าหนูนะหนูแค่มองอีกมุมหนึ่งเท่านั้นเพราะแบงค์เนี่ยเป็นคนที่เด็กเป็นเด็กสมาธิสั้น ความจำสั้นสติไม่สมประกอบ แต่พ่อแม่แยกทางกันแต่พอแบงค์ตายทำไมคุณแม่โผล่มามีผลประโยชน์เรียกรับ มีการเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหมแล้วตอนนี้คุณกันจอมพลังจะกลายเป็นเหยื่อไหมกับการรับบริจาคกับความน่าสงสารกับเด็กขายพวงมาลัย
พ่อแม่เขาจะเข้ามา
เพราะแม่เขาจะเข้ามามีเงินผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ ไอ้เรื่องพี่การช่วยโอเคมันก็เป็นเรื่องที่ดี
ตอนเนี้ย ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยน้องได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านนี้ว่าผมมีเงินเก็บอยู่ 800,000 ถ้าตรวจสอบและน้องมีเงินจริงใครจะเป็นคนได้รับเงิน
ใช่
ทั้งที่คุณแม่แยกทางกับคุณพ่อ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นค่าทำศพไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาค คุณกันจอมพลังใช้ชื่อเสียงไปเรียกรับเงินบริจาคมาสุดท้ายแล้วใครเป็นคนได้รับผลประโยชน์
ใครเป็นเหยื่อ
แล้วใครเป็นเหยื่อคุณยายอ่ะญาติพี่น้องลูกหลานเขามีคนดูแลนะคะ
ใช่เขามีคน
แบงค์ไม่ได้อยู่กับคุณยายแค่2คนแล้วขอบอกเลยไปถามคนใกล้ชิดที่รู้เรื่องเลยค่ะว่ายายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แบงค์กับยายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ขอพี่เขา
หนูไม่ได้มาซ้ำเติมคนเสียชีวิตนะคะ
คืออย่างนี้จำที่พี่เขาบอกได้ป่าว่าแบงค์มีรายได้จากการขายพวงมาลัยวันละ 2,000
ถูกต้องใช่ค่ะ
ถ้ามีวันละ2,000เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะไม่ต้องมาทำคอนเทนต์ขยะแบบนี้เลยไม่ต้องเสี่ยงกับชีวิตด้วย
หนูมีเบอร์คุณแบงค์ส่วนตัว
อืม
ผู้ใหญ่ที่ไปช่วยในเรื่องคดีของคุณแบงค์ คุณแบงค์โทรไปก่อนเสียชีวิต3 ชั่วโมง เวลาเที่ยงคืน28 นาทีก่อนที่คุณแบงค์จะกินเหล้าและน็อกตาย แล้วแบงค์เป็นคนไม่กินเหล้า แบงค์เป็นคนที่ไม่ให้กินแบงค์จะไม่กิน คุณรู้ไหมว่าคุณแบงค์เนี่ย ถ้าไม่อนุญาตให้กินข้าวคุณแบงค์จะไม่กล้ากินไม่อนุญาตให้กินอะไรคุณแบงค์จะไม่กล้ากินเพราะนางเป็นเด็กที่มีมารยาทและเป็นคนที่ไม่กินเหล้า นางยอม แลกกับการโดนแกล้ง กับเงิน200-300กับเงิน500กับเงิน 3,000 5,000 แล้วตอนนี้น้องแบงค์ได้รับเงิน 3-4 หมื่นกับการทำคอนเทนต์กินเหล้าปะล่ะ เงินตรงนี้ใครได้รับไปเพราะน้องเสียชีวิตไปแล้ว แล้วหนูบอกเลยนะเรื่องเนี้ยตายเพราะการกินเหล้าไวอย่างเฉียบพลัน หนูไม่เชื่อหนูมีพยานบุคคลแล้วคนนี้เป็นผู้ใหญ่ในวงการอินฟลูเอนเซอร์ด้วย แล้วเขามีหลักฐานในการที่น้องเนี่ยต้องมีเรื่องแน่ๆเขายังบอกเลยว่าออฟเล่าเรื่องนี้ให้พี่หน่อย คุณยายใช้ความน่าสงสารของแบงค์ หากิน แล้วสองคนนี้ทั้งแบงค์และยายอ่ะ ก็ไม่ธรรมดาอันนี้ไปสืบกันเองนะออฟไม่ยุ่งนะ แล้วนานๆแบงค์จะไปหาคุณยายทีไม่ได้อยู่กับคุณยายค่ะเพราะคุณยายมีคนดูแลลูกหลานเขาดูแลอยู่แล้ว คือมันจะมีอยู่สองแบบพี่การดื่มเหล้าอ่ะก็คือคนไม่มีภูมิและเป็นคนที่ไม่กินเหล้าเป็นปกติเนี่ยเขาจะไม่มีภูมิ น้องเนี่ย มันมีการยุเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะน้องอยากได้เงิน เสร็จปุ๊บมาเนี่ยน้องร่างกายของน้องเป็นคนไม่กินเหล้าอยู่แล้วค่ะมันก็เลยไม่มีภูมิที่ จะทำให้รู้สึกว่าฉัน
ไอ้เหล้ามันยังพอโอเคแต่ว่าเจลหล่อลื่นกินทำไม
แต่เนี้ยมันกินเร็ว เจลหล่อลื่นกินทำไมคุณรู้ไหมว่าก่อนน้องที่จะตายในงานกินเหล้าเนี้ย ก่อนหน้านั้นนะมีคนจ้างน้องให้เอาสัตว์ ขึ้นรถไฟฟ้า BTS มันมีคอนเทนต์หนึ่งที่ไปจ้างน้องก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องจะตายอ่ะ ไอ้พวกคอนเทนต์ขยะ ก่อนหน้าที่น้องจะกินเหล้าแล้วตายเนี่ยมันมีคนจ้างน้องให้เอาสัตว์น่ะ สัตว์เลี้ยงอ่ะขึ้นรถไฟฟ้า BTS แล้วน้องก็โทรไปหาผู้ใหญ่คนนี้และผู้ใหญ่คนนี้บอกว่าห้ามเอาสัตว์ขึ้นรถไฟฟ้านะไม่งั้นมึงโดนนะเพราะ BTS เอาสัตว์เข้าไปไม่ได้ น้องก็เลยไม่ทำก็เลยมีปัญหาของคนทำคอนเทนต์คนนั้น จนมาเป็นในตอนนี้ พี่ออฟก็เลยบอกว่า โหวันนี้ข้อมูลกูแน่นมากแหละกับคุณแบงค์อะ น้องและยายเนี่ยเป็นคนโกหกด้วยนะมีคนบอกไปถามอยากจะรู้นะให้พี่กันไปถามคนขายพวงมาลัย ที่ให้น้องเอามาขายเธอรู้ไหมขายพวงมาลัยกับความน่าสงสารได้วันละ 2,000 นะแต่ไม่เอาเงินไปคืนเจ้าของร้านพวงมาลัยนะ ไม่เอาเงินไปเคลียร์นะ น้องเป็นคนสมาธิสั้นความจำสั้นถ้าน้องนัดกับออฟวันเนี้ย ว่าจะถ่ายคอนเทนต์กันแต่พรุ่งนี้มีคนไปนัดน้องเขาจะลืมออฟเลย สมมุติว่าวันเนี้ยออฟติดต่อน้องแบงค์ว่าแบงค์มาทำคอนเทนต์หน่อยโอเครับปากแต่พอพรุ่งนี้เช้าอ่ะมีคนไปบอกว่าทำคอนเทนต์ได้ไหมเขาจะลืมออฟเลย น้องเป็นคนความจำสั้น มันก็เลยเป็นการที่แบบ อันเนี้ยมองหลายมุมมากแต่ถามว่าสงสารน้องไหมสงสารน้องแต่ว่าไปสืบเรื่องเนี้ยดีๆ กับการบริจาคการเรียกรับเงินมาบริจาคอย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมีความสงสารรับบริจาคได้แค่ครั้งเดียวเดี๋ยวเขาก็หาเรื่องป่วนขอรับบริจาคเงินอีก แล้วขอให้ตรวจสอบบัญชีน้องแบงค์ด้วยค่ะในสิ่งที่หนูรู้ข่าวมาว่าน้องแบงค์มีเงินเก็บอยู่ 800,000 เนี่ย ตรวจสอบให้หน่อยซิว่าเงิน 800,000 จะไปตกที่พ่อที่แม่หรือใครเพราะปกติแม่ของแบงค์ไม่เคยเลี้ยงแต่ทำไมพอแบงค์ตายขึ้นมาแล้วโผล่หัวออกมา อันนี้คือสิ่งที่น่าคิด เพราะว่าตามเนื้อข่าวแล้วอะเขาบอกว่ายายอยู่กับแบงค์2 คนแต่จริงๆแล้วแบงค์อะ ออกมาหางาน แล้วก็ยายเขาก็มีลูกหลานที่ต้องดูแลยายก็ไม่ธรรมดาลองไปตรวจสอบดีๆอย่าเป็นเหยื่อ เราบริจาคให้เขากินตลอดชีวิตเขาไม่ได้หรอกค่ะมานั่งทำบริจาคนั่งทำบริจาคก็ไม่ต่างอะไรกับการปลุกปั้นขอทานให้เกิดขึ้นในสังคม ไอ้เรื่องของเขาตายคดีความใครเป็นคนให้เขากินแล้วตาย อันเนี้ยควรไปสืบไม่ใช่สงสารน้องรับบริจาคแล้วไปให้ครอบครัวเขามันคนละประเด็น แยกแยะนะคะ ตายเพราะคอนเทนต์ใครยัดเยียดน้องให้กินเหล้าแล้วตาย ไม่ใช่สงสารน้องแล้วรับบริจาคให้ครอบครัว ไม่ใช่มันคนละประเด็นฝากบอกถึงพี่กันจอมพลังด้วย
โคตรเจ็บปวดอ่ะปล่อยให้โดดเดี่ยวอยู่กับยายพอตายเสร็จปุ๊บก็มาหุบตังค์
ไอ้ยายก็อยากได้ตังค์แก่แล้วลองไปดูคนใกล้ชิดเลยค่ะว่าไปติดค่าพวงมาลัยเขาอยู่หรือเปล่าไปถามคนรอบข้างเลยค่ะว่ายายกับแบงค์เนี่ยรวมหัวกันโกหกเอาคำว่าไม่สมประกอบมาหาความสงสารหาแดกหรือเปล่า
ก็ผู้ใหญ่โทรมาก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ถามว่าออฟจะคุยเรื่องนี้หรือเปล่า คือแบบ
ผู้ใหญ่ติดต่อมาหนูก่อนไลฟ์ 2 ทุ่มบอกว่าวันนี้ออฟจะคุยเรื่องอะไรอ๋อติดตามเรื่องคดีแตงโมค่ะเขาก็บอกมาเลยว่าขอคุยเรื่องแบงค์ให้พี่หน่อย พี่ไม่อยากให้ประชาชนเป็นเหยื่อ เพราะว่ามีคนหลายคนโอนเงินไปบริจาคให้กับครอบครัวทุเรศอ่ะหลานตายลูกตายเสร็จปุ๊บมากับคำว่าสงสารแล้วไปอุ้มชูบริจาคเงินให้เขา มันใช่การแก้ปัญหาที่ดีเหรอ กับคนตาย หาความจริง หาความจริงแต่สุดท้ายแล้วครอบครัวต้องหาเงินเลี้ยงตัวเอง
อย่างนี้มันก็
เอาเงินไปบริจาคเสร็จปุ๊บมาเดี๋ยวก็ตีกันเรื่องเงิน พอตีกันเรื่องเงินเสร็จปุ๊บมาปวดหัวกันจอมพลังปวดหัวสายไหมต้องรอดอีก เพราะสุดท้ายแล้วเงินหมดเพราะเขาไม่ได้หา พอเขารู้ว่าได้บีบน้ำตาได้จากความสงสารได้เงินบริจาคไปเสร็จปุ๊บมาพอเงินหมดก็มาเรียกร้องอีก ไปถามก่อนว่าคอนเทนต์มึงต้องไปตีไอ้คนทำคอนเทนต์ ใครเอาน้องมา ทำกฎหมายปราบปรามคอนเทนต์ขยะ
เอาจุดไฟเผาใส่หัวอย่างเงี้ยแบบ เอาตีนเหยียบหัวเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ไปถ่ายรูปหน้าร้านอาหาร1 2 3ถีบน้องลง ไอ้เจ้าแบงค์อ่ะมันคิดแค่อย่างเดียวว่าดังแล้วมีงาน
มีเงิน
กลุ่มไหนมีแสงให้มันไป เพราะว่าคนรู้จักมันเยอะขึ้นแต่เด็กคนนี้ถึงจะเป็นคนเหี้ยในสายตาคนอื่นโกหกปิ้นป้อนตอแหลเอาความน่าสงสารมาหาเงินออกไม่ยุ่ง แต่มันก็ไม่ใช่ผลประโยชน์ของใครหลายๆคนที่ทำคอนเทนต์และไปทำแบบนี้กับน้อง จริงๆกฎหมายควรที่จะปราบปรามปราบปรามห้ามปรามปราบปรามคอนเทนต์ขยะพวกนี้ได้แล้ว แล้วอยู่ในกลุ่มสีเทาหมดเลยไอ้แบงค์อยู่ในกลุ่มสีเทาหมดเลยอะความรู้มันไม่มี คอนเทนต์ดีๆมีให้ทำแล้วอีกอย่างหนึ่งคนอื่นเขาไม่ต้องการน้องเพราะน้องดูเป็นคนสกปรกมอมแมม
เขาก็ไม่มีใคร
ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของน้อง
ก็ไม่มีใครจ้างอยู่ดี
ไม่น่าจะเป็นคนดี
ก็เคยก็ไม่
มันก็เลยไม่มีใครจ้าง แต่น้องก็เลยไปอยู่ในสังคมขยะสังคมคอนเทนต์ผิดๆสีเทา dark dark แล้วเสร็จปุ๊บมาน้องเป็นผู้เสียหาย สุดท้ายแล้วสงสารน้องรับบริจาคมันคือทางแก้ปัญหาที่ดีเหรอแล้วสุดท้ายแล้วกฎหมายมาครอบคลุมอ่ะไอ้พวกคอนเทนต์ขยะพวกนี้ก็สร้างแบบนี้ไปเรื่อยๆดิ ไปเอาความผิดจากคนที่ทำคอนเทนต์นู่น ให้เขารับผิดชอบให้กับครอบครัวเขานู่นไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนเอาเงินจากประชาชนความสงสารแล้วไปให้ครอบครัวเขามึงต้องเอาผิดไอ้คนทำคอนเทนต์ แล้วเอาเงินจากคนทำผิดไปจ่ายเยียวยาให้กับครอบครัว ไม่ใช่เอาความสงสารมาแลกรับบริจาค ทุเรศ ไม่ถูกต้อง แล้วพอวันนี้ได้เงิน พอวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งไม่มีเงิน เดี๋ยวก็สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อรับบริจาคอีกไม่จบไม่สิ้น แล้วตอนนี้เงิน 30,000 40,000 แล้วตอนนี้คลิปหายหมดแล้วไอคนที่ไปทำคอนเทนต์เป็นไงเงียบหุบปากกันหมดเลย น้องก็ตายฟรีแต่ใครรับผิดชอบประชาชนดูข่าวให้เงินเพราะความสงสารรับบริจาคเพราะความสงสารใครเป็นตัวตั้งตัวตีกันจอมพลัง หนูเห็นคอนเทนต์ขยะแบบเนี้ย ทำมาหลายคนแล้ว แต่ก็ไม่มีการแก้ไขปัญหาสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เงียบหายไปอีกประมาณปีหน้าเดี๋ยวก็มีคอนเทนต์ขยะมีคนตายอีก